สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ เค พี นะคะ วันนี้นะคะ เค พี ก็จะมาทำ Pick a Card นะคะ ให้กับเพื่อนๆนะคะ ทุกคนได้รับชมรับฟัง อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะคะ มีอยู่สามกองนะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะนึกถึงเขาคนนั้นนะคะ เราก็เรามาดูกันนะคะว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขามันจะไปในทิศทางไหนนะคะกลุ่มแรกนะคะเป็น The Hierophant นะคะ กลุ่มที่สองเป็น Mother of Earth นะคะกลุ่มที่สามเป็น Wheel of Fortune นะคะ โอเค ถ้าเพื่อนๆต้องการเอ่อเวลาเพิ่มนะคะในการที่จะเลือกกองหรือเลือกไพ่เนี่ยก็สามารถที่จะกดหยุดก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆเลือกนะตั้งสมาธิดีๆนะคะ เค พี จะไปทำกลุ่มแรกส่วนกลุ่มอื่นๆนะคะ สามารถดู time stamp ได้ที่ช่อง description นะคะนะข้างใต้คลิปนะคะ โอเคค่ะ ไปดูกลุ่มแรกกัน สวัสดีค่ะ ชาวกลุ่มแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความสัมพันธ์นะคะของเพื่อนๆนะมันจะไปในทิศทางไหนนะคะ ขอดูไพ่ความรักก่อนเนาะขอดูก่อนนะคะว่าณตอนนี้ปัจจุบันนี้เป็นเป็นยังไงนะมันจะเป็นแบบไหนพลังงาน heart to heart conversation กลับหัว ก็ตัวเพื่อนๆเองเนี่ยอาจจะยังไม่ได้คุยกับเขาอะไม่ได้เปิดใจคุยทั้งคุณและเขาก็ไม่ได้เปิดใจคุยกันนะคะ คือมันไม่ได้คุยกันแบบเปิดอก มันมันคงไม่ได้แบบมีอะไรมาก แต่เพียงแต่ว่ามันเป็นช่วงที่แบบต้อง break the ice นะคะ มันจะต้องแบบเป็นตัวตนของเราที่แท้จริง แล้วก็เวลาเราต้องการอะไร เราอยากจะพูดอะไรก็ต้องเหมือนกล้าที่จะสื่อสารเนาะ กล้าที่จะพูด มันต้องเปิดใจคุยกัน ด้วยไพ่ The Hierophant เค พีรู้สึกว่าคุณกับเขาเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่มีความผูกพันกันหรือมีความเชื่อมโยงนะคะที่มันพิเศษนะคะ เพราะว่าไพ่นี้เป็นไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ในอีกหนึ่งความหมายเนี่ยก็อาจจะพูดถึงการแบบเอ่อเข้าพิธีแต่งงานหรืออะไรอย่างนี้ได้นะคะ ดังนั้นเคพีอยากจะบอกไว้ว่าโอเคนะสถานการณ์ตอนนี้คุณกับเขาเนี่ยยังไม่ได้แบบเปิดใจคุยกันนะคะ เดี๋ยวเคพีขอดูเพิ่มนะคะว่าจะไปในทิศทางไหนยังไง ขอไพ่นะคะ Message of water Messenger of water อืม มันต้องคุยกันนะคะ มันต้องคุยกัน คือไม่ว่าใครที่เข้ามาดูเป็นเพศใดๆก็แล้วแต่นะคะ คนที่เป็นพลังงาน feminine จะต้องเป็นฝ่ายที่คุยกับเขา หรือเป็นฝ่ายที่เริ่มในการที่จะคุยก่อนนะคะ คนที่เป็น feminine หมายถึงว่าคนที่มีพลังงานเป็นอะไรที่อ่อนโยนกว่านะคะนะ ก็จะต้องเป็นคนที่กล้าหรือต้องใช้ความอ่อนโยนนี่แหละนะคะให้เป็นประโยชน์ในการที่จะคุยก่อนนะคะสิบถ้วยกลับหัว คือถ้าตราบใดยังไม่ได้คุยกันไม่ได้เปิดใจคุยกันอย่างแท้จริงเนี่ยความสุขมันก็จะไม่บังเกิดนะคะนะอย่างเช่นสิบถ้วยเนี่ยมันกลับหัวนะคะคุณก็ไม่สบายใจถ้าคุณไม่ได้คุยไม่ได้แบบว่าปลดล็อกนะไม่ได้แบบได้ได้พูดอ่ะมันอึดอั้น ตันใจทีนี้ขอดูหน่อยว่า ทิศทางมันจะเป็นยังไงนะคะภายในสามวันเนี่ย เก้าไม้เท้ากลับหัวเออความเหนื่อยมันกลับมันมันกลับหัวเป็นไปได้ไหมว่าณเวลานี้วัน สามวันนี้หรืออะไรก็แล้วแต่คุณอาจจะต้อง ไม่เกินเก้าวันคุณต้องคุยนะคะต้องมีการคุยกัน เอ่อทิศทางความสัมพันธ์ก็คืออาจจะได้มีการเปิดใจคุยกัน นะคะณตอนนี้นะณช่วงนี้ณตอนนี้ณโมเมนต์นี้ ไพ่เจ็ดถ้วยกลับหัว คืออาจจะจริงแหละว่ามีคนนั้นคนนี้เข้ามาหรือเราจะเลือกใครก็ได้นะคะแต่บอกไว้เลยว่า เอ่อทำอะไรไม่ได้เลยนะคะต้อง ไปคุยกับคนนี้ก่อนไม่งั้นนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานเรื่องชีวิตอะไรหลายๆอย่างก็ ไม่ไม่ enjoy ไม่ happy นะคะเพราะว่าไม่สบายใจ ไพ่ strength คือก็คือแข็งแกร่งทั้งคู่แหละนะคะแต่เพียงแต่ว่า เราจะต้องคือ เค พีบอกแล้วว่าคนที่เป็น feminine ในความสัมพันธ์เนี่ย คือจะเป็นเพศไหนก็แล้วแต่แต่คนที่ มีความอ่อนโยนกว่า นะคะจะต้องเป็นคนที่เข้าหา นะคะเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งคนที่คุณถามอาจจะแข็งจริงๆนะคะแข็งจริงๆเราไม่รู้ว่าจะ จะจะอ่อนยังไงไม่เคยอ่ะไม่ไม่เป็นหรือไม่ คือไม่เป็นจริงๆนะคะนะ ความรักความสัมพันธ์มันก็จะเป็นประมาณนี้นะเพื่อนๆคือมันจะ เป๊ะทุกอย่างมันจะแบบว่า ได้ดั่งใจเราทุกอย่างมันมันจะเป็นไปไม่ได้นะแล้วก็นี่เป็นบทเรียนสำคัญนะคะของการ มี คนรักหรือมี ความสัมพันธ์เนี่ยมันจะต้องมีศิลปะในการที่จะ ทำยังไงให้ให้มันเข้าใจกันได้แค่นี้เองนะคะนะแค่นี้เองแต่ใช่มันไม่ง่ายแต่ว่านั่นแหละแนวโน้มของความสัมพันธ์ก็คือว่ามันจะได้มี การเปิดใจคุยกันแล้วคนที่เป็น feminine กว่า อ่อนโยนกว่าจะต้องเป็นคนเริ่มนะคะในการที่จะ เปิดใจคุยกันครั้งนี้ดังนั้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้เปิดใจคุยกันเนี่ย คุณไปทำอะไรคุณยังไงคุณก็ไม่สบายใจนะคะด้วยไพ่ใบนี้เนี่ยเคพีรู้สึกว่ามันเป็น lesson หนึ่งมันเป็นบทเรียนหนึ่งที่คุณอาจจะต้อง เอ่อมีการพัฒนาอัปเกรดนะคะนะในเรื่องของแบบ ความ ความเป็นเราอะจิตใจเราข้างในนะคะ ทีนี้ขอไพ่ ทำนายไปเลยนะคะว่าสรุปแล้วจะเป็นยังไงนะคะ ในความสัมพันธ์ very soon เห็นปะ This could be the one ก็อย่างที่ เค พี บอกนะคะว่าเร็วๆนี้นะคะ จะรู้ว่าจะต้องทำยังไง แล้วก็คนคนนี้แหละเป็นคนที่ คุณต้องการอะ partner ที่คุณตามหาหรือใจคุณเรียกร้อง โอเค ชาวกลุ่มหนึ่ง ก็ทิศทางของความสัมพันธ์นะตอนนี้มันก็จะไปในทิศทางนี้แหละนะคะนะยังไงถ้าเอ่อ มีเรื่องไม่สบายใจหรืออยากจะคุยอะไรปรึกษากับ เค พี ก็สามารถที่จะทำได้นะคะนะทักไลน์หรือว่าสอบถามได้ แล้วก็ใครอยากได้สีผึ้งน้ำมันว่านก็สามารถที่จะรับไปบูชาได้นะคะ แต่ถ้าแม่นนะคะเพื่อนๆก็สามารถที่จะกด subscribe แล้วก็แชร์ให้ เค พี ได้เหมือนกันนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวกลุ่มสองเดี๋ยว เค พี ขอเคลียร์ไพ่ขอกรีดไพ่ นะคะ ล้างไพ่นะคะ ก่อน ชาวกลุ่มสองคนที่เลือก Mother of Earth นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะความสัมพันธ์นะคะ ของคุณและเขาเนี่ยมันจะไปในทิศทางไหนนะ <laughs> แต่งงานเหรอ <laughs> หรือว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาอยู่ในจุดที่ คือโอเคจะมีแผนแต่งงานกัน หรือ เป็นไปได้สองกรณี ขอดูไพ่อีกใบหนึ่งดีกว่าจะได้แบบฟันธง to love กับหัว you deserve love getting to know each other โอเค ก็เป็นไปได้แหละว่าสถานการณ์ระหว่างคุณและเขาอาจจะ เอ่อ ณ ตอนนี้ คือมันมีแผนอาจจะแบบซีเรียสแต่งงานกัน แต่ว่าอาจจะยัง ไม่ได้แบบ สบายใจร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ยังจะต้องเรียนรู้กับเขา หรือเขาจะต้องเรียนรู้จากคุณนะคะ ทีนี้เนี่ย คำว่า to love กับคำว่า you deserve love นะคะ มันเป็นตัวเราไหมหรือเป็นตัวเขาไหมที่อาจจะต้อง ต้อง ต้องมี feel เนี้ยนะคะนะการแต่งงานไม่ใช่อะไรที่ เอ่อเป็นผูกมัดหรือว่า เป็นการเหนี่ยวรั้งนะคะ หรือไม่มีอิสรภาพนะ การแต่งงานที่ดี การมีความสัมพันธ์ที่ดีมันก็ มีความสุขนะคะ ทีนี้ Mother of Earth เค พี รู้สึกว่า เอ่อตัวคุณเองนะคะ อาจจะมี ancestor หรือว่า เขาเรียกว่าอะไรภาษาไทย บรรพบุรุษนะคะ หรือแม่เราเองหรือใครก็ได้ที่เป็น feminine ที่เสียไปแล้วอาจจะปกป้องรักษาดูคุณอยู่หรือ มองคุณอยู่เป็นห่วงนะคะ ทีนี้นะคะ สถานการณ์ณตอนนี้คือว่าคุณอาจจะอยากแต่งงานก็ได้นะคะ แต่ว่ามันก็ยังดู เหมือนห่างไกลจากคำว่าแต่งงาน หรือมันยังไม่มั่นใจ หรือมันใกล้แหละ แต่มันรู้สึกว่า มันมันไม่ค่อยมั่นใจในสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะกลัว ว่าจะไม่ใช่ความรักที่แท้จริงไหม หรือจริงๆแล้วเราอาจจะมีความรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองนี่แหละว่าเราแบบ deserve ที่ที่จะได้รับความรัก อย่างนี้ไหมนะคะ อันนี้อันนี้เป็นเรื่องที่เพื่อนๆอาจจะเปิดใจคุยกับ เค พี นิดนึงนะคะ ลองลองเปิดใจฟังนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องปกตินะคะ ทุกคนมีความกลัวนะ แล้วก็คิดว่าผู้หญิงทุกคนก็อยากแต่งงานนะคะ หรือผู้ชายทุกคนนะคะ ที่เจอคนที่ใช่หรือเจอคนที่พิเศษก็อยากจะมีโมเมนต์นะคะของชีวิต ดังนั้นเป็นไปได้นะคะ เป็นอยู่สองกรณีนะตอนนี้คือมีแผนจะแต่งงาน หรือต้องการที่จะจบ นะคะ กับคำว่าแต่งงานหรือจริงจังนะคะ ทีนี้ขอดูไพ่เพิ่มเติมหน่อยนะคะ Queen of Earth ตัวคนเองอ่ะค่อนข้างที่จะ solid คือ พร้อมในเรื่องของ material ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของสุขภาพร่างกาย คือมีความพร้อมอ่ะอาจจะพูดได้ถึงว่าอายุอะไรเงี้ยพร้อม แล้วก็มี เอ่อเขาเรียกว่าอะไร เอ่อความพร้อม ความพร้อมในด้านวุฒิภาวะ อืมก็พร้อม ก็คือพร้อมทุกอย่างที่จะเป็นภรรยา เป็นแฟน เป็นแม่อะไรเงี้ยค่ะ คือพร้อมแล้วอะ แล้วก็ไม่อยากที่จะ The Fool เนี่ย ความจริงเนี่ยมันก็เป็นไพ่อิสระเป็นไพ่เด็ก ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเราต้องการอะไรที่มันมั่นคงอะแล้วก็ ไม่อยากที่จะ เอ่อปล่อยเวลาให้มันผ่านเลยไปเนาะอย่างนี้ดีกว่า ทีนี้ เค พี จะถาม ถึงเขาบ้าง The Moon คือก็เหมือนที่ เค พี พูดนั่นนะคะนะคุณกับเขาคือเขาเองอาจจะเป็นอะไรที่ไม่ได้ให้ความชัดเจนกับเรา มันก็เลยทำให้เรารู้สึกแบบว่าเออไม่ค่อยมั่นใจไม่ค่อยเคลียร์นะคะกับความสัมพันธ์นี้ อืมสี่ไม้เท้าก็ได้อยู่นะ ตัวเขาเองก็ ก็มีความที่อยากจะ แต่งงานกับเราหรือซีเรียสกับเราอยู่นะคะ แต่เพียงแต่ว่าอาจจะมีอะไรบางอย่างที่สองคนอาจจะต้อง เอ่อพยายามทำให้ ทั้งสองเชื่อใจกัน The Sun กับหัวความมั่นใจ เอาจริงๆแล้วตัวคุณเองก็เป็นคนที่ strong นะ แต่ว่าตัวคุณเองอาจจะไม่อยาก lead ไม่อยากที่จะเป็นผู้นำหรือไม่อยากที่จะ เป็นแบบ คนที่ต้องจัดการบริหารทุกอย่าง เพราะว่าในการใช้ชีวิตและการงานเนี่ยก็อาจจะเหนื่อยมากพอแล้ว แต่ว่าในชีวิตรักก็อยากจะ น่ารัก น่ารักแบบให้ เขาดูแลหรือแบบทนุถนอมอย่างนี้ไหมคะ สิบถ้วย ก็เดี๋ยวก็น่าจะโอเคนะ เค พี ว่ามันเป็นช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านที่ตัวคุณเองอาจจะต้อง เอ่อพยายามปรับตัวนะคะ กับ เขากับครอบครัวเขากับ เอ่อ หลายๆพาร์ตี้นะคะ เค พี รู้สึกว่าตัวคุณเองเนี่ยก็อาจจะเป็นคนที่เก่งมาโดยแบบตัวคุณเอง แล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวคุณเอง แต่พอมา merge กับเขามา มาอะไรกับเขาเนี่ย มันอาจจะเป็นสังคมเป็นครอบครัวที่มันแบบแตกต่างออกไปทุกสิ่งทุกอย่างก็อาจจะ มีคนมากมายเข้ามา เอ่อ เกี่ยวข้องนะคะ อาจจะเป็นครอบครัวใหญ่หรืออาจจะเป็นไลฟ์สไตล์ของเขาแบบนั้น ซึ่งตัวคุณเองอาจจะยังไม่ค่อยชินใน ความสัมพันธ์ในไลฟ์สไตล์แบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าใน overall เนี่ย situation เนี่ยมันก็จะไป ในรูปแบบที่มันซีเรียสแหละ แต่ เค พี ก็อยากให้เพื่อนๆมีความสุขเนาะ เพราะว่าคนคนนี้เขาอาจจะ มองเราอยู่นะคะ พูดถึง บรรพบุรุษหรือใครก็ได้ที่คุณนับถือเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยนะคะ คอยมองเราอยู่ ทีนี้ขอไพ่เปิดดูหน่อย สถานการณ์อ่ะมันก็จะไปในแบบนั้นแหละ แต่ว่าตัวเราเองอ่ะจะไม่ค่อยแฮปปี้อ่ะทำไม เออ อัศวินถือถ้วย เคพีว่าเขาก็อาจจะมีความเด็กกว่าเราหรืออาจจะแบบ ไม่ได้เป็นผู้นำขนาดนั้น แต่ว่าเขาก็มีความมั่นใจ เออ เขาเรียกว่าอะไร จริงใจนะคะ ให้กับเราแหละ เนี่ย แล้วตัวคุณเองก็อาจจะเป็นคนที่อาจจะเก่งกว่าหรือแข็งแรงกว่าด้วยควีนถือไม้เท้านะคะ เนี่ย แล้วก็ไพ่เด็กอีกแล้ว ไพ่ดาบ ไพ่ควีน เนี่ย ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขามันก็จะเป็นประมาณเนี้ย ตัวเขาก็จะเป็นเด็ก ตัวคุณก็จะเป็นควีน ดังนั้นเนี่ย ก็ถ้าเรา สามารถที่จะยอมรับได้แล้วก็ โอเคกับมันอ่ะ มันก็จะไม่แบบทุกข์ใจหรืออะไร เพราะว่าจริงๆแล้วตัวตนของเราจริงๆอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ เราเป็นผู้ใหญ่นะคะ แล้วคนของเราก็เป็นอย่างนี้ ซึ่ง ถ้าเราเป็นผู้ใหญ่เราได้คนที่มีความสนุกสนานเราก็ตามเราอะ มันก็อาจจะดีก็ได้นะคะ ถ้าไม่งั้นเราได้คนที่เก่งกับเก่งมาอยู่ด้วยกันบางทีมันก็ มีความยากลำบากเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันไม่มีใครยอมใคร แต่ถ้าเราพยายามมองในแองเกิลที่ มันจะมีความ beauty อยู่ก็อาจจะพูดได้นะคะว่า อาจจะเป็นอะไรที่เราไม่เคยมองเห็นก็ได้ในมุมนี้ว่าเออจริงๆแล้วมันก็มีข้อดีของมันนะคะ คือคนบางคนก็ทุกข์ใจในเรื่องของการที่ control หรือบอก partner ไม่ได้ แต่ว่าคนบางคนก็ มีความสุขนะคะในการที่แฟนอยู่ในโอวาทหรือ follow หรือทำตามในแบบแผนที่เราได้เป็นคนจัดการนะคะ ดังนั้นเนี่ยความสัมพันธ์นะคะของเพื่อนเนี่ยมันก็จะเดินไปในที่สุดแหละของคำว่า คู่ชีวิตหรือเป็นอะไรที่ซีเรียสขึ้น แต่ว่าตัวเราเองเนี่ยนะคะอาจจะต้องพยายามมองหา สิ่งที่มันดีสิ่งที่มันงามแล้วก็จงมีความสุขกับมันนะคะเหมือนแบบ celebrate มันด้วยไม่ใช่แค่ว่า พยายาม fix ทุกอย่างเราเป็น perfectionist เราก็พยายาม fix ทุกอย่างมันก็จะมองแต่ปัญหาถ้าเราเจอปัญหาเราเราโฟกัสแต่ปัญหาเราจะเจอแต่ปัญหาอย่างเงี้ยค่ะนะก็ต้องนั่นแหละบอกเพื่อนๆประมาณนี้ว่าให้ทำใจร่มๆสบายๆนะ ทำทุกวันนี้ให้ดีที่สุดก็พอนะเดี๋ยววันข้างหน้ามันก็จะดีเองนะก็ขอบคุณมากค่ะทุกคนนะถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัวอยากปรึกษา เค พี อยากคุยด้วยนะคะก็แอดไลน์นะคะนะแล้วใครอยากได้สีผึ้งน้ำมันว่านนะคะไปบูชานะคะเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองก็สามารถนะคะที่จะทักไลน์สอบถาม เค พี ได้นะคะแล้วหากว่าเออมันสอดคล้องมันแม่นมันตรงนะคะสามารถที่จะกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ เค พี หน่อยนะคะนะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวกลุ่มสามเพื่อนๆที่เลือกไพ่ Wheel of Fortune นะคะ โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูนะคะว่าความสัมพันธ์นะคะสถานการณ์นะคะ situation ของคุณมันจะไปในทิศทางไหนนะคะขอไพ่หนึ่งใบนะคะเพื่อที่จะดู เอ่อ energy ปัจจุบันระหว่างคุณและเขานะคะ <coughs> เสียงไม่ค่อยมีเป็นอะไรหายไปเรื่อยๆ <coughs> เพราะว่ามันอยู่ไกลกันอย่างเงี้ยเหรอคะมันอยู่ไกลกันเลยไม่ค่อยได้ยิน พอไพ่ขึ้นมาเป็น separation นะคะ คือต่างคนอาจจะอยู่ต่างที่หรือเป็นช่วงเวลาที่มันแบบ ห่างไกลกัน เนาะ ห่างไกลกัน <coughs> โอเค <coughs> เสียงไม่ค่อยมี ห่างไกลกัน จะบอกว่าไม่ได้คุยกันก็ไม่อยากจะพูดเลย เพราะมันไม่มีเสียงพี่ไม่มีเสียง ห้าถ้วยอาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ไม่สบายใจกันทั้งสองคู่แต่ก็ยัง ก็ยัง เอ่อ ก้าวข้ามผ่านไม่ได้นะคะก็ด้วยที่แบบอาจจะไม่ได้แบบคุยไม่ได้เจอ ไม่ได้ปรับความเข้าใจ คือมันมีความแสบอยู่เยอะอะเพื่อนๆชาวกลุ่มสาม <coughs> แล้วมันก็ทำให้คุณรู้สึกแบบไม่มั่นใจ ในทุกๆเรื่องเลย หรือ เหมือนเราไม่ค่อยมีแบบจุดศูนย์กลางเลยอะนะตอนนี้เหมือนเราแบบ ล่องลอยเราแบบ เราไม่สบายใจนะคะต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะ คือเขาเนี่ยคนนี้เนี่ยอาจจะ เฝ้ามองคุณอยู่ตลอดเวลาก็ได้นะคะแต่ว่าคุณอาจจะไม่เห็นหรอกเพราะเขาก็เงียบมากนะคะแล้วเขาก็ปิดหน้ากากอีกต่างหาก คือมันก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่า เออ คือมัน move on ไม่ได้สักทีหรือยิ่งนานก็ยิ่งแบบยังอยู่ที่เดิมเหมือนเวลาหยุดหมุนนะ นะคะเหมือนแบบเราไปคาสิโนเราออกไม่ได้ <laughs> เราก็อยากเล่นเรื่อยๆนะคะ อาจจะเป็นอย่างนั้น นะคะทีนี้ขอดูหน่อยว่า แล้วนะตอนนี้เขาคิดยังไงอะ เขาก็เหมือนพยายามให้แบบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายหรืออวยพรให้คุณแบบ อยู่ดีปลอดภัยหรือให้ชีวิตคุณมีความสุขนะคะ ช่วงณช่วงนี้เขาเข้าอินกับศาสนาหรือเปล่าหรือต้องการที่พึ่งในจิตใจอะไรไหม นะคะ ไพ่สามถ้วย อืม แต่ว่า เคพีไม่แน่ใจนะว่าเพื่อนๆเนี่ยแบบเอ่อได้ยังมีเขาอยู่ในโซเชียลมีเดียไหมถ้าเป็นไปได้เนี่ยตัวเขาเองอาจจะมองเห็นคุณนะคะกำลังแบบอยู่กับเพื่อนหรือ อยู่กับเอ่อ Family อยู่กับใครก็ได้ที่มันก็ไม่ได้ดูเหมือนแบบว่าแย่ไม่ได้อยู่ไม่ได้ดูว่าคุณแซดหรือใดๆแต่คนคนนี้ เขายังหวังดีกับคุณแล้วก็ยังเป็นห่วงคุณอยู่เสมอแต่เพียงแต่เขาอาจจะไม่ได้แบบ เปล่งเสียงออกมาหรือทักมาบอกเรานู่นนี่นั่นนะคะ ไพ่ The World คืออาจจะอยู่กันคนละประเทศอยู่กันคนละที่มันเหมือนโลกนี้กว้างใหญ่มากอะเหมือนหากันไม่เจอแต่รู้ว่ามีประมาณเนี้ย นะคะ อืม engagement มันอาจจะพูดได้ว่าคือ คำสัญญาสัญญาต่างๆที่เคยสัญญากันหรือเคยแบบคุยกันมันก็ไม่ไม่ไม่ได้เป็นเหมือนเดิมมันก็ไม่ได้แบบว่าเป็นไปตามเดิม เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันมันมันหายไปตามกาลเวลาแต่ว่ามันก็ยังมีความรู้สึกระหว่างคุณและเขาอยู่ที่มันเหมือนยังสตั๊กอยู่ตรงนั้นนะคะในอนาคตเป็นยังไง อืม คือมันอาจจะเป็นอะไรที่ เค พี ก็อธิบายไม่ได้นะคะ แต่ว่าเหมือนที่เขาบอกอะ your love life is influenced by your religious นะคะ upbringing and spiritual path ก็ คือบางครั้งเราก็ตอบไม่ได้ แต่เพียงแต่ว่าคุณได้มาเจอคนนี้ เพราะคุณอาจจะต้องเรียนรู้จะต้องก้าวข้ามผ่าน อะไรบางอย่างที่ทำให้เรานะคะเติบโตขึ้นหรือดีขึ้นในวันข้างหน้า ซึ่ง เค พี อาจจะพูดได้แค่นี้ Let go of control issue. This allow this uh, allow this situation to unfold naturally. ก็ เค พี ก็เห็นใจเพื่อนๆชาวกลุ่มสามนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าสุดท้ายแล้วเหมือนไพ่ก็พยายามบอกว่า เออสถานการณ์ความสัมพันธ์ทิศทาง direction เนี้ย control ไม่ได้อะเราก็ต้อง ดู เฝ้าดูแล้วก็ปล่อยมัน เรา control ไม่ได้เราก็คือ control ตัวเราอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถามว่าเขายังเฝ้าดูยัง ยัง เห็นเราไหมก็คือเห็น แต่ว่า มันก็ไม่ได้มี เหตุจำเป็นหรืออะไรจะต้องทักหรือจะต้องคุย สองเหรียญกลับหัว หกถ้วย แปดไม้เท้ากลับหัว ก็คือพูดถึงเรื่องที่แบบสื่อสาร อืม ใครจะไปรู้นะคะ ความรักหรือความสัมพันธ์ของคุณมันมันเป็นอะไรที่มาราธอนก็ได้ คือปีไม่คิดว่ามันจะเป็นสองเดือนแน่ๆ เป็นไปได้ไหมว่าอาจจะมีการ reunion กันอีกครั้งหนึ่งอีกสองปีนะคะ ก็ฟังด้วยวิจารณญาณนะเพื่อนๆ แต่พีเนี่ยก็จะพูดไปตาม ความรู้สึกแล้วก็จากไพ่ที่แบบพยายามที่จะบอก นะคะ ด้วยไพ่ Wheel of Fortune เนี่ยมันเหมือนเราไป gambling เหมือนเราไปแบบเนี่ยถ้าใครเคยเล่นอันเนี่ยก็จะรู้นะคะ เหมือนเราสุ่ม เราก็รอจังหวะเวลาที่มันจะออกเลขนี้ ออกเลขนี้ หรือออกเลขนี้ คือมันเหมือนกับประมาณว่าเราไม่สามารถที่จะ control ได้เลย คือเรา control ไม่ได้นะอันเนี้ยเรา control ไม่ได้ มันมันอยู่ในแบบ มือของคนโยนหรือ machine นั้นๆ ก็คือเปรียบเทียบกันนะคะว่าเป็นสิ่งไหนที่เรา control ไม่ได้เราก็บอกไปในๆว่าเออความสัมพันธ์นี้ก็ไปอย่างนี้แหละ แค่รู้ว่าในใจมีซึ่งกันและกันเราก็อยากจะบอกว่า อาจจะเป็นไปได้ว่าเจอกันอีกสองปีข้างหน้านะคะนะเพื่อนๆ เคพีก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงให้เพื่อนๆแบบหายสบายใจ แต่ว่า มันก็เป็นอย่างนี้แหละนะคะ ถ้าเราไม่มีทุกข์เนี่ยเราคง เราคงไม่ใช่ มนุษย์แล้วนะ ตอนนี้เราอาจจะแบบตายไปแล้วนะคะ ไม่มีชีวิตนะคะ นะ เพื่อนๆ นั่นแหละ อันนี้คืออะไร สวินถือไม้เท้า คือเขาจะปิดหน้าปิดตาตลอดก็เป็นไปได้นะ เขาก็ส่องเราอยู่ หรือเขาก็ดูเราอยู่ แต่ว่าเขาอาจจะ คือไม่พูด ไม่จำเป็นต้องพูด ไม่ไม่รู้จะพูดอะไร นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ จง โอเค happy กับทุกๆวันไป แล้วก็ปล่อยไปตามนั้นถ้าเรามี วาสนาหรือมี เหตุที่ต้องเจอกันอีกสองปีข้างหน้าก็ รอมาขนาดนี้ก็คงรอได้ใช่ไหมคะนะโอเคเพื่อนๆก็ขอบคุณมากค่ะ ถ้าใครอยากจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถสอบถาม เค พี ได้นะคะ แอดไลน์นะ หรือใครอยากได้สีผึ้งน้ำมันว่านก็สามารถที่จะรับบูชาไป เสริมสิริมงคลให้กับชีวิตเราได้ แล้วก็ถ้าหากว่าแม่นเราสอดคล้องนะคะกับสถานการณ์ปัจจุบันของคุณก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กด subscribe นะคะแชร์ให้ เค พี ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ